ดีจ้า อยู่ที่ Siam Takashimaya ค่ะ คือ Gaburi Chicken จ้า ไม่ค่อยกินไก่ทอดคาราโอเกะแบบ คาราเกะแบบเดียวๆเนาะ ดูน่ากินจัง แล้วราดน้ำจิ้มไก่มาเลยด้วย ความจริงอยากกิน original ก่อนเหมือนกันนะ แต่หลังจากมันชิ้นใหญ่ก็เลยแบบ มันจะมีส่วนที่มันยังไม่เลอะซอสเดี๋ยวลองกินดู ลองค่ะไป มันมีเหมือนผงอะไรแล้วนะ มันพริกไทยราดอยู่ด้วยอ่ะ อืม รู้สึกได้ถึงความกรอบ และ ไม่รู้สิ มันต่างจากไก่ทอด เค เอฟ ซี โดยสิ้นเชิงอ่ะ แล้วก็ไม่ใช่ไก่ทอดไทยที่แบบ มีกลิ่นกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ ไม่รู้สิ ตอนของเชสเตอร์คิวอ่ะ มันก็จะไม่กรอบเท่านี้นะ ไก่ทอดคาราเกะ เชสเตอร์คิวอ่ะมันแบบตัวตัวไก่ทอดมันไม่กรอบเท่านี้ อันนี้มันกรอบ อาจจะเพราะอันนั้นของอันนั้นเขาแบบทำให้กินกับข้าวก็ได้เนอะแต่อันนี้มันแบบ เหมือนกินเล่นๆน่ะแต่อร่อยนะ อร่อยมาก ทานกับน้ำจิ้มน่ะอร่อย อีผงผงน้ำพริกไทยแหละ นะคะ อร่อยดีค่ะ ไปจ้ะ หมดแล้ว ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว กินเกลี้ยงจริงๆนะคะ แวะมาทานกันได้นะคะ Gaburi Chicken นะคะ อ่า IconSiam นะคะ ฝั่ง Siam Takashimaya นะคะ อ่า อยู่ชั้น G นะคะ ตรงโซนที่เป็นอาหารเยอะๆค่ะ ไปละ วันนี้อิ่มหนำสำราญมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันค่ะ